เอาสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับมื้อนี้เป็นวัน ที่ยี่สิบสี่บ่คือยี่สิบห้าแล้วบุ เออลงมือลงเว้นแล้วล่ะพี่น้อง ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สิบเอ็ดแรงนะครับเรือสิบเอ็ดแรงที่เอามาทำสาวรถจากปทุมรัฐของพิจิกนะครับอันนี้คือสำเร็จแล้วนะครับเออแล้วแล้ว เก็บให้ไม่ทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพงสายพานลูกปืนลูกเตะ นะครับโมเล่หลัง นะครับอ่า โค้งของเราก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับอันนี้คือสีของโครงนะครับ สีของโครงนะครับเด้อ อ่าสีของโครงก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับพวกชิ้นล้อต่างๆเขาเก็บให้หมดแล้วล่ะ นะครับเด้ออันนี้ก็ไปเบิ้งส่วนของหาง นะครับ ส่วนของหางนะครับด้ามก็มีเก็บผสมกันเนี่ยสีเทาสีฟ้าออกไปหาสีส้ม เออตามนี้นะครับเด้อกับประมาณคืออ่าเป็นรถมือสองเนาะ ครับการเก็บงานกับโยของเฮาก็คือว่า คือแล้วไม่ทั้งในไม่ทั้งนอก ครับให้ใช้ได้เบิดทุกอันนะครับเด้อ นะครับตำแหน่งบอกเกียร์ต่างๆนะครับนี่ก็คือขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านทุกสายที่ติดตามครับช่องช่างเล่หมอควายเหล็กสารคาม นะครับการทำสาว ของ เอ่อโค้ง นะครับโค้งเดิมของเรานะครับเป็นสร้างขึ้นกัน นะครับเป็นสร้างคือกันสร้างตัวนี้ละ นะครับ เก็บงานให้แล้วเรียบร้อยนะครับใช้เวลาพอสมควรเพราะว่ามันเวียกหลายพี่น้อง เวียกมันหลายแห้ง นะครับติดตีดังมวนคือกัน รถ อ่าเดี๋ยวสีมาสตาร์ทให้ฟัง นะครับ รถใส่งานได้ทำได้ เอ พรีเซนเตอร์เข้าสร้างสรรค์ครับมื้อนี้ ครับเออ เอา อ่านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเด้อเอา ติดดีดังมวนไฟแก้งวาบวาบ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อที่ติดตาม ส่องช่างเล่หมอควายเหล็กสารคามบ่มีหอดควน นะครับ ทำสาวได้จริงนะครับเพชรให้จริงๆราคานะครับบาทนี่นี่เดี๋ยวบอกราคาทุกบ้างนะครับเออ เห็นไหมครับ ออกนิ่งสนิทนะครับตอนมาว่าออกเด้อ อ่า ราคาของรถคันนี้นะครับเด้อ เบ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อย หมื่นเก้าพันครับ หมื่นเก้าพันบาทฟังว่าผิดพี่น้อง เฮ็ดออกมาเป็นสภาพซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่าเอารถพี่น้องมาเด้อล่ะบ่เอารถผมเด้ ครับเออเขาก็เก็บงานเก็บหยังให้แล้วเรียบร้อยทุกโตนะครับเออฝากร้านน้อยๆเฮานำ นะครับเด้อผ่านไปผ่านมากับพี่ละครับแผ่นปูนพุ่น ตัวหนึ่งบ่ท่านได้เฮ็ดสิเฮ็ดเป็นบ่บู ครับพุ่นพี่น้องบ่แม่นว่าผมบ่ฟ้าวดิ ฟ้าวอยู่เด้ครับแต่ว่าแห่งมันหลายอีหลี ครับเวียกหลายอีหลีเวียกหลายแฮงพุ่นกองกันอยู่พุ่นครับ ใส่ฮอดถุงปุ๋ยมา เออผู้ลางคนเฮ็ดบ่ได้ดอกสร้างว่าซั่นใส่ถุงปุ๋ยมาให้เลยว่าซั่นเอาใส่ถุงปุ๋ยเก่ามาโลดครับสิเฮ็ดขึ้นใส่ให้ดอกซะดอก เออเอาขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม นะครับทุกท่านที่ติดตามช่องช่างเล่หมอควายเหล็กสารคามมีปัญหาปรึกษากันได้นะครับห้ามโทรมาหลังสองทุ่มเด้อครับเด้อมันเดือกการรับสายพี่น้องไม่หยังดอก เวลายังหูจักตัวพักผ่อนอ่ะ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ